สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวัน พฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 มาพบกับแนวทาง ธูปของแอดนะคะ เมื่อวานแอดให้ธูปไป 504 ใช่ไหมคะ 504 เมื่อวานเขาเข้านอยปกตินะคะฮานอยปกติ 0440 นะคะ แล้ว มาดูของวันนี้นะคะ ทุกคนของวันนี้ น่าจะได้7มาแล้วนะคะ7 2ตัวน่าจะ2ตัวนะคะเหมือนเดิมค่ะแอดจะตี7เป็น1นะคะ ถ้า7 2ตัวแอดจะตีเป็น72แล้วก็12นะคะ ทุกคน ตัวสุดท้ายเป็น0นะคะแอดจะตี0เป็น4นะ จะได้770นะคะแล้วแอดแปลงให้ก็คือ7770นะคะ17 10 72 12 74 14นะคะ จะประมาณนี้หรือใครจะไปจับวินเองก็ได้นะคะ7เป็น1 0เป็น4นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน71 72 12 70 10 74 14นะคะทุกคน โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะ